สวัสดีครับน้องครับวันนี้มาเจอกับพี่กอล์ฟนะครับกับการเฉลยการบ้านในไลฟ์เมื่อวานนี้นะครับเป็นไงบ้างทำไปได้ไหมเอ่ยคำตอบเอาไปก่อนเลยคำตอบคือ ศูนย์จุดแปด นั่นเองนะครับคิดว่าหลายคนน่าจะทำได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับโจทย์บอกว่า S เนี่ยเป็นปริภูมิตัวอย่างก็คือ sample space ถูกไหมครับ พี อี แทนความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E E prime แทน complement อันนี้ไม่บอกเราก็รู้อยู่แล้ว เอ บี เป็นเหตุการณ์ใน S นะครับเริ่มบอกข้อมูลที่เป็นตัวเลขกันแล้วตัวแรกเขาบอกว่า พี เอ prime intersect B prime ได้ ศูนย์จุดสาม นะครับต่อมา พี เอ intersect B ได้ ศูนย์จุดห้า คำถามที่อยากได้คือ พี เอ prime บวก พี บี prime เป็นเท่าไหร่อ่านโจทย์จบปุ๊บเดาไม่ยากเลยงานนี้ต้องเรียกใครมาช่วยแน่นอน Venn Euler diagram หรือแผนภาพ Venn Euler ถูกไหมครับในเรื่องเซตงั้นเราก็เริ่มเลยมีสองเซตเองเราก็เริ่มต้นวาด Venn Euler กันนะครับก็เริ่มจากนี่กรอบสี่เหลี่ยมก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็คือแทน universe ทั้งหมดนั่นเองอ่ะเขียนไม่สวยขอเขียนใหม่นะครับกรอบสี่เหลี่ยมก่อนเลยตัวแรก ตัวนี้ก็จะแทน universe หรือเอกภพสัมพัทธ์นั่นเองนะครับในที่นี้มีสองเซตก็มีสองวง ก็คือเซตของ A กับ B นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็มาเริ่มเติมกันนะครับเริ่มที่ข้อมูลตัวแรกเขาบอกว่า พี เอ prime intersect B prime ศูนย์จุดสาม อ่าอันนี้เติมยากเราไปเติมอันที่สองก่อนเพราะเวลาเติมไม่จำเป็นต้องเติมเรียงจากข้อมูลโจทย์ก็ได้เติมตัวที่เติมง่ายๆก่อนเริ่มจาก พี เอ intersect B เป็น ศูนย์จุดห้า อันนี้เติมสบายเลยนะครับก็คือไอ้ช่องตรงกลางถูกไหม intersect กันตรงกลางเนี่ยได้ ศูนย์จุดห้า ก็เติมเรียบร้อยละแล้วก็มาเติมอีกหนึ่งข้อมูลที่โจทย์ให้ข้อนี้ให้มาแค่สองข้อมูลเอง พี เอ prime intersect B prime ก็บอกเอ๊ะตัวนี้เติมยากนะงั้นเรียกความรู้เรื่องเซตของพี่ภูมิมาช่วยดีกว่าอ่าใครที่ยังไม่ได้ดูเซตอย่าลืมไปดูย้อนหลังพี่ภูมิได้ด้วยนะครับ พี เอ prime intersect B prime ทำไงดีให้มันดูง่ายขึ้นดึง prime ออกถูกไหมครับใช้เดอมอกองดึง prime ออกก็จะกลายเป็น P A union B ทั้งหมด prime นั่นเอง P A union B ทั้งหมด prime ตัวนี้เป็น ศูนย์จุดสาม แล้วก็มานั่งนึกละ A A union B ก็คือ A รวมกับ B ก็คือตรงนี้ถูกไหมครับนี่พี่เขียนให้ prime ก็คือไม่เอาก็คือข้างนอกเพราะฉะนั้น P A union B ทั้งหมด prime ก็คือนอก A union B นั่นเองนะครับก็จะได้ส่วนข้างนอกเลยตัวนี้เป็น ศูนย์จุดสาม อ่ะเติมได้แค่นี้มันก็ยังขาดอีกสองช่องที่มันยังเติมไม่ได้และข้อมูลก็หมดแล้วด้วยแต่เรากลัวไหมไม่กลัวถูกไหมครับแล้วก็ข้ามไปพูดเล่นนะครับถ้าเราเติมไม่ได้เราก็กั้นใจเปิดตัวแปรไปก็ได้นะครับพี่ก๊อฟก็สมมุติตัวแปรให้มานะครับสองช่องนี้พี่ก๊อฟให้เป็น A กับ B กันละกันในสองช่องที่เหลือนะครับทีนี้พอเราเปิดตัวแปร A B เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องรู้อีกว่าถ้าในเรื่องความน่าจะเป็นเนี่ยแผนภาพเวนออยเลอร์เนี่ยทุกๆช่องรวมกันจะต้องเป็นเท่าไหร่ครับเป็นหนึ่งนั่นเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็อ้างเลยว่าจากแผนภาพหรือจากภาพเนี่ยนะครับทุกช่องรวมกันต้องเป็นหนึ่งก็จะประกอบด้วยอะไรบ้างครับประกอบด้วย A บวก B บวกด้วย ศูนย์จุดห้า แล้วก็บวกด้วย ศูนย์จุดสาม ทั้งหมดเนี่ยจะต้องได้หนึ่ง ทำการย้ายข้างครับเราก็จะได้ a บวก b ออกมาเป็นหนึ่งลบด้วย ศูนย์จุดแปด ก็จะเหลือ ศูนย์จุดสอง นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็จะได้ a บวก b ออกมาเป็น ศูนย์จุดสอง แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ถามวิ่งไปดูสิ่งที่โจทย์ถามกันเขาถามอะไรครับเขาถาม พี เอ prime บวก พี บี prime อ่าแล้วก็มาคิดต่ออีกนิดเดียว พี เอ prime คืออะไร พี เอ prime ก็คือข้างนอก A ถูกไหมครับนี่ก็ A A prime ก็คือข้างนอก A ก็เหลือใครครับ B กับ ศูนย์จุดสาม อ่านี่คือ พี เอ prime ใส่ไปเลยก็คือ B บวกด้วย ศูนย์จุดสาม บวกกับ พี บี prime พี บี prime ก็คือข้างนอก B อ่ะ B อยู่นี่ นอก B ก็เหลือ A กับ ศูนย์จุดสาม นั่นเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้น พี บี prime ก็คือ A บวก ศูนย์จุดสาม อ่าจากนั้นเราก็จัดรูปนิดนึงนะครับเอา A กับ B มาอยู่ด้วยกัน ก็จะกลายเป็น A บวก B แล้วก็ ศูนย์จุดสาม บวก ศูนย์จุดสาม ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดหก นั่นเองนะครับทีนี้ A กับ B เราไม่ทราบนะคะแต่เราทราบผลบวกของมันแล้วก็คือ A บวก B ก็คือเท่าไหร่นั่นเอง ศูนย์จุดสอง เพราะฉะนั้นไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อน A บวก B ก็แทนได้ด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับบวกกับอีก ศูนย์จุดหก คำตอบที่ได้ก็คือ ศูนย์จุดแปด นั่นเองนะครับและนี่ก็คือคำตอบของการบ้านที่เมื่อวานพี่ฝากให้ไปลองทำดูนะครับ